เข้าใจเลยว่าเหตุใดจึงขายดีมากๆ เหตุใดจึงตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถในสไตล์นี้ แล้วถ้านี่เจอรอยต่อของถนนตอนขึ้นสะพานแบบนี้ มีเขย่าบ้างเล็กน้อยมาก จังหวะกดคันเร่งหนักๆหน่อย มีเสียงเครื่องยนต์ แต่ไม่ถึงกับรบกวนนะครับ มาครับ โค้งที่เราคุ้นเคย นี่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกาะดีนะ การทรงตัวการโคลงตัวการบิดตัวอะไรเนี่ย เราแทบไม่ได้ยินเลยจากที่เราได้นั่งมา ซึ่งเจ้า Alphard ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ พัฒนาขึ้นบน ที เอ็น จี เอ K Platform Toyota Alphard นะครับ ชื่อออกเสียงตามที่ Toyota Motor ประเทศไทยเรียก แต่ถ้าชื่อที่เราคุ้นเคยเราเรียกเขาว่า Toyota Alphard นะครับ คันนี้ขอใช้คำว่า Alphard แล้วกัน เพราะถือว่าเป็นคำที่ติดปาก และนี่คือการมาทดลองขับอย่างเป็นทางการนะครับ โดยผม แอบได้มานะครับ ก็เล่ากันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ คันนี้เป็นรถที่นำเข้าโดยผู้นำเข้าอิสระนะครับ เป็นรถสเปคญี่ปุ่นนะครับ เครื่องยนต์คือโดยมาตรฐานของ Toyota เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกัน สาม เครื่องยนต์สำหรับเจ้าตัวซีรีส์ สี่สิบ ตัวนี้นะครับ เราเรียกกันว่าซีรีส์ สี่สิบ นะ มีเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร ธรรมดา เป็นเบนซินแบบปกติไม่มีไฮบริดแล้วก็ไม่มีเทอร์โบ อีกหนึ่งทางเลือกคือเครื่องยนต์ไฮบริดซึ่งเป็นของ Toyota มอเตอร์ประเทศไทยนำเข้าตัวนั้นก็ สองจุดห้า ลิตรไฮบริด และอีกหนึ่งตัวก็คือตัวเวอร์ชัน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบนะครับ ตัวนั้นมาแทนตัว สามจุดห้า ลิตรเดิมนะครับ แต่บอกไว้ก่อนวันนี้เรามารีวิวคันนี้ครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ชอบไม่ชอบขอความเห็นด้วย บอกเลยว่าหน้าใหญ่มากแล้วทรงเนี่ยสูงมากแน่นอนว่ามันต้านลม มันจะส่งผลเวลาตอนขับขี่ เดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังนะครับ มันมีทั้งผลดีและผลที่เป็นผลลบนะครับ ทั้งมีมีทั้งสองแบบ และเนี่ยดีไซน์ไฟต่างๆ นี่ มาดีนะ กลางคืนนี้จะสวยมาก นี่ไฟตัดหมอกนะครับ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ พวกเนี้ยดูการดีไซน์พวกเนี้ย เนี่ย เน้นในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ ความใหญ่ของเขาเนี่ย คือจุดอ่อนอย่างหนึ่ง เวลาถ้าเราเดินทางไกลเดินทางยาวๆ พวกแมลง พวก บรรดาเศษหินต่างๆ ถ้ามากระทบกระแทกเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าส่งผลอย่างแน่นอนนะครับ เราคนรักรถเนี่ยเราจะรู้สึกว่า โอ้โห ไม่น่ามีรอยอะไรแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์ทางด้านข้างครับ ตัวนี้ ใช้ยางของโตโยนะ สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ได้ความนุ่มนวลนะครับ เน้นในเรื่องความนุ่มนวล แม็กสีสวยดี ลายเป็นแบบ คล้ายๆรมดำนะครับ ดีไซน์ทางด้านข้างนี่ มากับโลโก้ของ Alphard ตรงนี้นะครับ มือจับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เปิดปิดตัวนี้ อันนี้เอาไว้ช่วยนะครับ นี่ ช่วยได้ดีเลย บอกเลยว่าเหมาะมาก อำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดี เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าการเปิดปิดเนี่ย ใช้แค่การดึงเฉยๆ บางทีมันจะอาจจะดูสับสนว่าอ้าวแล้วจะเปิดหรือจะปิดกันแน่ เพราะฉะนั้นถ้ามีดีไซน์แบบนี้ทำให้ช่วยให้ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้านหลังดีไซน์ฝาท้ายเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะผม รีวิวแค่สั้นๆแล้วกัน การเปิดปิดเนี่ยมันจะมีที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ซ่อนได้ทั้งซ้ายและขวานะครับนี่เอาสั้นๆแค่นี้พอนะครับ อ่ะปิด ปิดยังไงกดเหมือนเดิมครับ แค่นี้ พวกนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะพอทราบกันแล้วนะครับ ส่วน หัวใจในการขับขี่ครับ นี่ครับ เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ไม่มีระบบอากาศ ไม่มีระบบไฮบริดนะครับ เป็นเครื่อง basic พื้นฐานเลย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ก็ถือว่าพอดีพอดีกับ รถไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยมิติตัวถังเนี่ยยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ ความสูงความกว้างเนี่ยเกือบเกือบสองเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ เป็น ซี วี ที ไอ ง่ายๆว่าเป็นสายพานนะครับ จะไม่ได้มีเป็นเฟืองอะไรแบบนั้นนะ เนี่ยเท่าที่ดูตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องของอะไหล่เรื่องของการซ่อมบำรุง ส่วนภายในห้องโดยสารครับ นี่ โอ้โห กว้างขวางมาก และเนี่ยเราเปิดหลังคาเปิดสลูปให้เห็นนะ เพื่อจะได้แสงนี่แสงเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ก็ ขอใช้คำว่า สบายดี ตัวฟิล์มเอ่อหลังคาเนี่ยติดฟิล์มด้วยนะ นี่แสงขนาดนี้ยังไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แม่ โอ้โห อุปกรณ์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ใส่มาให้ครบนะ มีทีวีมาด้วยนะครับ มีตัว นี่นะ นี่การปรับอุณหภูมิ การเปิดปิดต่างๆ อะไรอยู่นี่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะ เป็นดีไซน์ใหม่ของทาง Toyota นะครับ ที่เขาเน้นในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งาน ตัวนี่ ด้านข้างตรงมือตรงนี้ เป็นที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ครับ แตกต่างจาก แอล เอ็ม ของ Lexus นะครับ แอล เอ็ม เนี่ยตรง ตรงนี้เขาจะเป็นตัวแท็บเล็ตนะ เอาไว้สำหรับการ control นะครับ นี่ แผงข้างประตู ก็งานเนียนดีนะ ผมบอกเลยว่าผมชอบงาน งานของ Alphard คือถ้าเปรียบเทียบกับ แอล เอ็ม แน่นอนต้องยอมรับว่าคุณภาพวัสดุต่าง แต่ไม่ได้ต่างถึงขนาดราคาที่ต้องจ่าย นะครับ ในมุมผมเนี่ยต่างกันไม่เยอะมากเลยนะครับ ต่างกันประมาณแบบ ลองมาสัมผัสกันดูนิดเดียว feeling ขับ feeling นั่ง อ่ะ รอดูเลย มาลองขับกันครับ นี่ครับ เราประเดิมกันด้วยการขับอยู่บนถนนที่เป็นคอนกรีตแบบนี้ นี่ ดูความนุ่มนวล นุ่มมาก คือขับเองเนี่ยรู้สึกเลยว่ารถมาโทนนิ่มเลย ย้ำกันอีกทีตรงนี้ครับ นี่เป็นรถ เกรย์มาเก็ต นะ เป็นรถนำเข้าสำเร็จรูปนะครับ เป็นสเปคญี่ปุ่น ไม่ใช่รถที่ขายโดย Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ หัวใจเนี่ย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ล้วนๆ ไม่มีระบบไฮบริดมาช่วยนะ นี่ช่วงล่างเขาก็จะเซ็ตเนี่ย ผมว่าเซ็ตต่าง แต่ถามว่าดีไหมดี มานิ่มเลย นุ่ม ยิ่งเจอถนนแบบเสียๆของบ้านเราอย่างเงี้ยครับ ถนนที่เป็นลอนเป็นคลื่น เป็นรอยต่อของคอนกรีต นี่เก็บ อันนี้คือเก็บหมดเลย ไม่ต้องกังวลเลย มีการเขย่าอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่เยอะมาก อยู่ในจุดที่ เข้าใจเลยว่าเหตุใดจึงขายดีมากๆ เหตุใดจึงตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถในสไตล์นี้ อัตราเร่งดีนะ อาจจะสู้พวกไฮบริดไม่ได้นะครับ ยังมีบางจังหวะนิดๆหน่อยๆครับ ไฮบริดอาจจะดีกว่า คือตอบสนองทันใจกว่า แต่ว่าไม่ขี้เหร่นะ เนี่ยมาแบบเนียนๆเลย ขับแบบสบายๆนะ ตอบโจทย์ครอบครัวนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่ชอบที่สุดคือเนี่ยความนุ่มนวลของเขา เบรกนี่คือแตะนิดเดียวครับ อยู่เลยน้ำหนักที่เราคุ้นเคย คุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้านี่เจอรอยต่อของถนนตอนขึ้นสะพานแบบนี้ มีเขย่าบ้างเล็กน้อยมาก น้อยแบบน้อยเลยอ่ะ มาแบบโทนนุ่ม นี่คือจังหวะกดคันเร่งหนักๆหน่อย มีเสียงเครื่องยนต์ แต่ไม่ถึงกับรบกวนนะครับ เสียงยางบนถนน มีนะ แต่ไม่เยอะมาก นิดเดียว ชอบที่สุดเลยคือความนุ่ม อัตราเร่งมาดีเลยนะครับ จังหวะการเปลี่ยนเลนต่างๆ อันนี้นี่เปลี่ยนเลนด้วยความเร็วค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ นี่ดูคอสะพาน อ่า เห็นไหมเห็นคอสะพานไหมเห็นนี่ อันนี้ถนนคือตรงที่เป็นรอยต่อนะครับ ที่มีแผลเยอะๆ สะเทือนแต่ไม่ถึงตัว ฟังก์ชันต่างๆ นี่ผมบอกเลยนะ ไม่ด้อยกว่าตัว แอล เอ็ม ของ Lexus เลยครับ หลายคนกลับไปดูคลิปเก่าผมได้ ผมรีวิวตัว แอล เอ็ม ไว้แล้ว ผมว่าความรู้สึกเนี่ยไม่ต่างกัน ไม่ต่างอย่างมีนัยยะสำคัญ สิ่งที่ต่างก็คือพวก finishing เนี่ยครับ พวก พวกการแบบ material คุณภาพของวัสดุต่าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ถ้ามองถึงราคาค่าตัวนะครับ อย่างคันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ ล้าน Lexus อยู่ที่ประมาณ หก ล้าน แน่นอนครับว่าต่างกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณภาพไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ความรู้สึกในการขับไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ ในแง่ของความแรงตรงนี้ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวครับ ไม่ได้พุ่งพล่านมากมายนัก แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ความเร็วสูงๆนี่สบายๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูจังหวะการกลับรถนะครับ นี่นี่นี่ อ่า เดี๋ยวดูนะรัศมีวงเลี้ยวแคบ แค่ไหนอย่างไรพวงมาลัยบอกเลยว่าน้ำหนักเบามากคือถ้าคุณขับเองใช้งานในเมืองไม่มีปัญหาเลย เบามือดีแล้วก็แม่นยำนะครับ นี่ ทัศนวิสัยต่างๆดีมากบอกเลยว่ามาดีมากเลยทัศนวิสัยเนี่ยคือมุมมองเนี่ยมันมองเห็นเคลียร์ชัดทุกจุดนะครับนี่ เห็นไหมเห็นรัศมีวงเลี้ยวไหมแคบมาก แคบมากแม้จะเป็นรถตู้ไซส์ใหญ่ก็แค่ระวังเบียดทางด้านขวาถ้าเราเลี้ยวขวาแล้วก็ทางด้านซ้ายที่อาจจะต้องกะระยะเผื่อไว้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองแซงครับแซงซ้ายนี่กดคันเร่งแบบ รวดเร็วนิดนึงแล้วเราแซงตบขวา อ่ะทรงตัวดีเห็นไหมครับ เบรกอยู่มั่นใจครับอันนี้ไฟแดงคนข้ามนะ เราก็ต้องหยุดให้คนข้ามนิดนึงเนี่ยเบรกหัวไม่ทิ่มด้วยนะ ค่อยๆเบรก เนียนครับไม่แปลกใจว่าทำไมหลายๆคนยอมรออาจจะรอสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็แล้วแต่นะครับยิ่งถ้าเป็นรถของ Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยบางคนรอกันข้ามปีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าไม่อยากรอก็นี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้นำเข้าอิสระ ก็สามารถที่จะ หาได้นะอยู่ที่ราคาประมาณสี่ล้านกว่าบาทนะครับ กว่าเยอะกว่าน้อยนี่ก็แล้วแต่คอสะพานนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคอสะพานความเร็วที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ย ปกติความเร็วแบบนี้นะเราจะมีการวุบวับนะแต่อันนี้ไม่มีนะคือความรู้สึกแรกที่เราเข้ามาขับเนี่ยก็บอกเลยว่ามาแบบรู้สึกเลยว่าว่าค่อนข้างแน่นนะครับนี่นี่ดูถนนเสียๆดูเส้นสี อ่า ดีนะเส้นสีก็ ลูดผ่านได้สบายๆครับ แต่ถ้ากดหนักนะนี่ หกพัน รอบต่อนาทีนะ เสียงเครื่องมาครับ แต่ถ้าเอาแบบขับปกติธรรมดาทั่วไปเก้าสิบความเร็ว ความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรอบเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ประหยัดแน่นอนครับตัวเลขอย่างนี้มาครับโค้งที่เราคุ้นเคย นี่ครับ โค้งทางไปสุวรรณภูมิครับ นี่ความเร็วอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเกาะดีนะเข้าโค้งเนี่ยนี่เจ็ดสิบกว่าแล้ว ขึ้นมาจะแปดสิบ เอ๊ะ โอ้ มาดีฮะนี่ รอยต่อของถนนตรงช่วงนี้นี่หลายคน ที่มาเส้นนี้บ่อยๆจะรู้ว่ารอยต่อเนี่ยเราจะกระดึกกระดึกกระดึกตลอดอันนี้มีนะแต่เบา เบาแบบเบาเบาชนิดที่เออมาดีจริงฮะช่วงล่างที่เซตแบบนี้นะเดี๋ยวถ้าความเร็วสูงๆเป็นยังไง นี่ครับ อ่ะ ก็ยังทรงตัวได้ค่อนข้างประทับใจผมนะ ยิ่งความเร็วสูงประมาณเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วนะครับ นี่ถ้าทางตรงยาวๆอย่างนี้ดี แต่มีอาการเล็กๆน้อยๆครับ มีแบบ หยาบๆนิดหน่อย ไม่เยอะมากครับ อ่ะ พอ พอหอมปากหอมคอนะครับ การนั่งทางด้านหลังครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญที่สุดที่ เราตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าอัลพาร์ด บอกเลยครับว่ารถมาโทนนุ่ม อาจจะความนุ่มเนี่ยใกล้เคียงกับทางด้านหน้าสำหรับคนขับ แต่ความสบายเนี่ยบอกเลยว่า โอ้ว้าว เรายินดีจ่าย สี่ ล้านบาทก็เพื่อสิ่งนี้แหละครับ เนี่ยพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง บรรยากาศดีมาก บรรยากาศนะ ผมใช้คำว่าบรรยากาศ atmosphere อะไรเนี่ยนะมาดี ไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งการดีไซน์ คือตัวเบาะเนี่ยครับ ที่เท้าแขนเนี่ย ซ้ายมือซ้ายกับมือขวาที่เท้าแขนเนี่ยมันยาวไม่เท่ากัน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะ สำหรับผมอะผมว่ามันควรเท่ากันนะมันเท่ากันแล้วเวลาเราวางมือเราจะรู้สึกว่าพอดี แต่ที่พอมันไม่เท่ากันรู้สึกว่าทำไมไม่เท่ากันอะไรแบบนี้นะครับ เรื่องของความร้อน สบายใจหายห่วงไม่มี ตัวนี้ เย็นสบายมาก แอร์โตโยต้าเชื่อมั่นได้เลย เย็นแบบฉ่ำต่อให้เจอแดดนะ นี่แดดเที่ยงเที่ยงนะ ไม่ใช่เที่ยงเนี่ยเนี่ยบ่ายสองนะ บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยครับเนี่ย เจอเต็มเต็มอย่างเงี้ย ลงที่ผมอย่างเงี้ย ดูดิ ไม่รู้สึก ไม่ร้อน เย็นสบาย ชอบมาก บอกเลยว่าแอร์เย็น แล้วก็มีตัวกรองประจุ ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า มีให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของความนุ่ม มาโทนนุ่ม ไม่เวียนหัว ถือว่าเป็นรถที่สบายมาก การเก็บเสียง น่าจะพอได้ยินกันอยู่ อยู่ในระดับที่ รถราคา สี่ ล้านควรทำได้แบบนี้ การทรงตัว การโครงตัว การบิดตัวอะไรเนี่ย เราแทบไม่ได้ยินเลยจากที่เราได้นั่งมา ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นผลมาจากการพัฒนาโครงสร้างแพลตฟอร์ม ซึ่งเจ้า Alphard ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวเวอร์ชัน สี่สิบ ซีรีส์เนี่ย พัฒนาขึ้นบน ที เอ็น จี เอ K Platform ซึ่งถือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถใหญ่ของ Toyota นะครับ ดีไซน์พวกเนี้ย ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เขาจะมีการเสริมความแข็งแรง เวลาที่เขาเชื่อมต่อพวกรอยต่อต่างๆเนี่ย เขาจะเชื่อมแน่นหนา แล้วก็การใช้เหล็ก การใช้พวกโครงสร้างตัวถังต่างๆ ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เขาใช้ของดี ดีขึ้น มันเลยส่งผลเวลาที่นั่งหรือเวลาที่ขับขี่ อันเนี้ยมันจะมารับรู้ได้ตรงนี้นะครับ บางอย่างเรามองไม่เห็น มันต้องมารอจนนั่ง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตัวเก่า อันเนี้ยรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าดีขึ้น แล้วถ้าเปรียบเทียบกับ Lexus แอล เอ็ม ล่ะครับ ที่ผมเคยนั่งมา ถ้าตำแหน่งคนขับเนี่ยผมว่าไม่แตกต่าง แต่ถ้ามาเป็นตำแหน่งคนนั่งเนี่ย Alphard เนี่ยจะต่างกันเล็กน้อย การรับรู้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยเราจะรับรู้ได้มากกว่า สีที่ขีดอยู่บนถนน อันเนี้ยถ้าอยู่ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งที่ผมนั่งอยู่จะมีสะเทือนอยู่นิดๆ ขณะที่ถ้าเป็นตำแหน่งของผู้ขับขี่แทบไม่สะเทือนเลย อันนี้คือความต่างของการนั่งทางด้านหลังเมื่อเปรียบเทียบระหว่าง ตัวของ Lexus แอล เอ็ม กับ Toyota Alphard Lexus แอล เอ็ม เนี่ยทั้งการเป็นคนขับและการเป็นคนนั่งเนี่ยแรงสั่นสะเทือนเวลาเจอสีที่ขีดอยู่บนถนนเนี่ยแทบไม่มีทั้งคู่เลยนะครับ การป้องกันเสียงทำได้ดี โดยเฉพาะเสียงที่มาจากทางด้านบนจากเสียงจากรถคันอื่นๆ อะไรพวกนี้ครับ น้อยเลยนะครับ มีแค่เสียงของยางบนถนนที่อาจจะดังขึ้นมาจากพื้นบ้าง แต่ไม่เยอะมากอยู่ในจุดที่ยอมรับได้นะครับ ในเรื่องของตัวฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาให้มาทางด้านหลังนะครับเนี่ยเขาใส่มาให้ครบแล้วก็ออกแบบ ใน เรื่องของการคิด แทนตำแหน่งของผู้ ผู้ใช้งาน ให้หลายสิ่งหลายอย่างมันสามารถใช้งานง่าย ช่องแอร์ที่วางไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยมันดี อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบแอร์เป่า ผมสามารถเบี่ยงหลบให้มันลงมาอยู่ตรงกลางแบบนี้ได้ แอร์ก็จะกระจายออกอ่า มันถึงได้เย็นสบาย ถ้าอยากให้แอร์เป่าเราก็ปรับเข้ามา เมื่อก่อนแอร์มันอยู่ทางด้านข้างแบบนี้ อาจจะนี่มันจะเป่าตรงลงอย่างเดียวนะครับ อันนี้พอมาอยู่ตรงกลางเนี่ย การกระจายทิศทางลม มันทำให้เย็นสบาย ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ของอะไรเนี่ยเขาก็มีให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ ใส่มาให้ครบตรงนี้ที่วางแก้ว อาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ถ้าวางเยติใบใหญ่ๆ อันนี้อาจจะไม่ได้ อาจจะเป็นได้แก้วไซส์เล็กนะครับ ก็ตัวเบาะ อ๋อ เบาะเนี่ยปรับได้นะ นี่ปรับเป็นแบบ ให้รองรับขาทางด้านล่างก็ได้ด้วย เบาะอุ่นเบาะเย็นได้ แนะนำว่า ลองครับไปหาโอกาสในการทดลองนั่งหรือทดลองขับดูก่อน ความรู้สึกแบบนี้ อันนี้คือบอกเลยว่าต่างจากตัวเดิม นะครับ ชัดเจน ตัวนี้แม้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่ไฮบริด เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ธรรมดาปกติเลย ก็เพียงพอต่อการใช้งาน จังหวะ เร่งขับต่างๆเลยเนี่ย เพียงพอต่อการใช้งาน และไม่กระชากด้วย ไม่กระโชกโฮกฮาก เพราะเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที ไหลลื่นดีงามนะครับ อัตราสิ้นเปลือง อ่ะ สุดท้ายตรงนี้ จากที่ผมดูหน้าจอมา จากที่ใช้งานมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด ภาพรวมตัวเลขคือ แปด กิโลเมตรต่อลิตร กับการใช้งานในเมือง ในเมืองเลยนะ ในเมืองบวกกับวิ่งออกนอกเมืองบ้างนะครับ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ ยอมรับได้ครับ กับรถไซส์ใหญ่ประมาณนี้ได้ตัวเลขเท่านี้โดยที่ไม่มีระบบไฮบริด แน่นอนพอมีระบบไฮบริดมันก็จะตัวเลขดีกว่า แต่ระบบไฮบริดอ่ะคุณก็ต้องไปรับความเสี่ยงไปรับรายจ่ายเพิ่มในส่วนของตัวพวกระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ อะไรพวกนั้นที่อาจจะต้องมี มีค่าใช้จ่ายในอนาคต แต่ถ้าถามว่าชอบตรงไหนที่สุดเนี่ยฮะช่วงล่างความสบายความโอโถงบอกเลยใช้แล้วคุณจะชอบครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สบายจริง บอกเลยว่าสบายจริง เก็บอีก สองล้านที่จะไปซื้อ แอล เอ็ม อ่ะ เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ ซื้ออะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย